ทางขวา กระโดดหน้าที แล้วกลับไปที่เดิม ปรบมือห้าครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ นั่งยองๆอยู่กับที่ นั่งยองๆอยู่ที่เดิม กระโดดไปทางซ้าย ย้ายมาทางขวา กระโดดหน้าที แล้วกลับไปที่เดิม ปรบมือห้าครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ นั่งลงกับที่ นั่งดีๆกว่าเดิม โยกไปทางซ้าย ย้ายมาทางขวา ยักไหล่ไปมา โบกมือไปมา หัวเราะฮ่าๆดังๆ สุดยอด สุดยอด พร้อมเพรียงแล้วล่ะ เอามือจับไหล่คนข้างหน้าสองมือ จับไหล่เพื่อน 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 ใครไม่ถึงตอดมา ตอดมา ตอดมา ตอดเข้ามา ตอดเข้ามา ถึงหรือยัง ถึงแล้วบีบให้เพื่อนเบาๆ นวด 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 นวดให้พร้อมเพรียงกันนะ นวดเพื่อสร้างพลัง พลังให้กับพวกเรา ลาลาลา ลาลา ลาลาลา ลาลา ทุบ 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 ทุบให้พร้อมเพรียงกันนะ ทุบเพื่อสร้างพลัง พลังให้กับพวกเรา ลาลาลา ลาลา ลาลาลา ลาลา สับ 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 สับให้พร้อมเพรียงกันนะ สับเพื่อสร้างพลัง พลังให้กับพวกเรา ลาลาลา ลาลา ลาลาลา ลาลา ตี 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 ตีให้พร้อมเพรียงกันนะ ตี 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 หยุด ก็ตายมาแล้ว อะไรจะขนาดนั้น น้อย เป็นอะไร เป็นบ้าจี้ บ้าจี้หรือบ้าหมู บ้าจี้ เขาบอกว่ากรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมสนอง ทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วเห็นผลทันตา ไม่มีหรอกว่าทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป เช่นลักไข่ไปขายก็ได้เงิน แล้วว่ากำลังหัน หันไปแล้วจับไหล่เพื่อนให้ไว นวด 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 นวดให้พร้อมเพรียงกันนะ นวดเพื่อสร้างพลัง พลังให้กับพวกเรา ลาลาลา ลาลา ลาลาลา ลาลา ทุบ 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 ทุบให้พร้อมเพรียงกันนะ ทุบเพื่อสร้างพลัง พลังให้กับพวกเรา ลาลาลา ลาลา ลาลาลา ลาลา ตี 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 ตีให้พร้อมเพรียงกันนะ ตีมาเรตีหยุด โอ้ ตายห่าแล้ว หันหน้ามาทางนี้ หันมาทางนี้ เป็นยังไง หายง่วงหรือยัง โอ้ ยังไม่หาย ยังไม่หาย ถ้ายังไม่หาย เอามือจับไปที่เอว แอวเจ้าของ ไปบายแอวผู้อื่นเขาศอกทับหน้าผากหมดแล้ว เอามือจับไปที่เอว จับไปที่ไหล่ ไหล่ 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 จับไปที่หัว แตะเอว แตะไหล่ แตะหัว แตะเอว แตะไหล่ แตะหัว ถ้าคุณครูบอกแตะให้ทั่วตัว ลูบตั้งแต่หัวถึงตุ้มม่องเลยนะ เอาแตะเอว แตะไหล่ แตะหัว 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 แตะให้ทั่วตัว แตะหัว แตะไหล่ ตายห่าแล้ว ไม่มีสติอย่างนี้แล้วมันจะเข้าป่าไปได้ยังไง คุณครูบอกว่ายังไง สุดท้ายบอกให้แตะไหล่ ทำไมมือทุกคนมาอยู่บนนี้หมด ฮะ ไม่ต้องมาดูคุณครู คุณครูนี่แหละจอมลวงโลก พวกเราต้องมีสติอยู่กับเนื้อกับตัวดิ เอาขอดูอีกรอบนะ ถ้ามีสติถึงจะให้เข้าป่า แตะเอว แตะไหล่ แตะหัว แตะเอว แตะไหล่ แตะหำ โอ้โห เอาใหม่ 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 ผู้หญิงเขาไม่มี แตะเอว แตะไหล่ แตะหัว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  แตะให้ทั่วตัว แตะหัว แตะไหล่ น่าจะโอเคแล้วนะ เหลืออีกเล็กน้อย ปะรอมปะแรม น่าจะพร้อมที่จะเข้าป่าแล้วล่ะ คุณครูดูแล้ว พวกเรายังไม่รู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเองเลย พวกเราคืออะไรลูก คือนักเรียนเนาะ บทบาทหน้าที่ของพวกเราคืออะไร เรียนหนังสือ พวกเราทำหน้าที่ของเราได้ดีเลิศประเสริฐศรีแล้วหรือยัง ยัง เอาอย่างนี้แล้วกัน เพื่อทดสอบในเรื่องของบทบาทหน้าที่ คุณครูขออนุญาตแบ่งกลุ่มให้พวกเราดีกว่า ทดสอบหน้าที่ของพวกเรา จากพระเอกหนุ่มรูปหล่อนี้ มนุษย์เสื้อเขียวนี่ พระเอกลุกขึ้นโชว์โตแน่ เปิดหล่อคักว่าไอ้ลูก หุ่นหันไปแล้วหุ่น เออ นี่เด้อ จากนี่มาหาหมอนี่เด้อ ป๊าดกะหล่อกันยังสังขังกะหลาย นั่งลง เป็นทีมที่หนึ่ง คันครูเอิ้นทีมที่หนึ่ง ยกมือฟึบเลยนะ หนึ่ง โอ้ย ซ่าซ่า มือลง หนึ่ง เออ มือลง หนึ่ง โอ้ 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 ไวกว่านี้ ไวกว่านี้ สติดี สติดี หนึ่ง มือลง เออ เว้ย ก็ดีคัก ครูทันได้ว่าหนึ่งอยู่ อันนี้ทีมที่หนึ่ง ทีมที่สอง นี่ จากหมอนี่ ตืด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  มาฮอดคนสวยพี้เด้อ โอ้ เธอก็สวยอยู่ เอาหอดเธอสักกัน โอ้ย โตนั่งนั่น เหลียไว้ เออ หอดนี่เด้อ เอาคนสวยนี่ เป็นสอง ครูเอิ้นสอง ยกมือฟึบเลยเด้อ สอง โอ้ ซ่า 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 สอง ซ่า หนึ่ง ควร จอบครูอยู่ตลอด สอง สอง หนึ่ง จอบตลอด จอบตลอด นอกนั้นเป็นทีมที่สามนะ สาม สาม หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง โอ้ สุดยอด สุดยอด ทีมที่หนึ่งสุดยอด สาม ขนาดครูบ่หันหน้าไปนี่เนี่ย สุดยอดอีหลี ทีมที่หนึ่งคุณครูจะแบ่งบทบาทสมมุติให้ ทีมที่หนึ่งคุณครูจะให้เป็นฝนตก ฝนตก เสียงฝนตกบ้านเฮามันดังจังใด ฮะ เสียงฝนตกดังแจ๊ะแจ๊ะ โอ้ย เอาแจ๊ะ เอาแจ๊ะ ชูมือขึ้นสองมือ สองมือ มันพูดว่าฝนตกแจ๊ะแจ๊ะเลยนะ ฝนตก โอ้ย แจ๊ะจังซี่ก็ได้ ไม่ต้องเฮ็ดจังซี่ดอก เอาไหม ฝนตก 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 เยี่ยม ทีมที่สอง ครูสิให้เป็นฟ้าฮ้อง เสียงฟ้าฮ้องบ้านเฮามันดังจังใด ฮะ ฟ้าฮ้องเสียงดังตับตับ ตับกะตับ เอายกมือกันสองข้าง ฟ้าฮ้อง โอ้ย คอยโพด ฟ้าฮ้อง ฟ้าฮ้อง ฝนตก ฟ้าฮ้อง ยกมือสูงๆ สุดแขนเลย ฟ้าฮ้อง ฝนตก ฝนตก ฟ้าฮ้อง เออ ทีมที่หนึ่งฝนตก เสียงดังแจ๊ะแจ๊ะ ทีมที่สองฟ้าฮ้อง เสียงดังตับตับ ทีมที่สามเป็นฟ้าผ่า ครูบ่อยากลุ้นเลย ถามแน่ ถามแน่จ้ะ ฟ้าผ่า เสียงฟ้าผ่าบ้านเฮามันดังจังใด ฮะ ผู้ว่าแล้ว เอาอ้าก็อ้ากัน เอายกมือกันสองข้าง ฟ้าผ่า ป๊าด เป็นตาฟังก็เสียงฝนอยู่นะ ฟ้าผ่า ฟ้าผ่า ฝนตก ฟ้าฮ้อง ฟ้าฮ้อง ฟ้าผ่า ฝนตก ฝนตก ฟ้าฮ้อง ฟ้าผ่า โอ้ย โอ้ มันพร้อมกัน มันเป็นมนๆ ไว้ เอาจังซี่ เอาสิ ตั้งสติให้ดี ในเนื้อเพลงของคุณครูจะมีทั้งฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่า คันได้ยินฝนตกบ่ได้ ซุมนั้นก็แจะๆ เลยนะ คันมีฟ้าฮ้องบ่ได้ ซุมนี้ก็ตับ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 เลยนะ คันมีฟ้าผ่าอย่าลืมอ้านะจ๊ะ ตั้งสติให้ดี เตรียมมือให้พร้อม ชูมือขึ้นสูงๆ เมื่อคืนฉันนอนอยู่บ้าน อีกไม่นานแล้วฝนก็ตกลงมา พอไม่นานแล้วฟ้าก็ร้องตามมา ไม่นานได้ยินเสียงฟ้าผ่า ฟ้าร้องตามมา ฟ้าร้องตามมา ต่อไปเป็นท่าผวา ท่าผวาคือท่าตกใจ ให้เฮาตกใจเป็นจังได๋ ฮะ หงายหลังเราก็อ้อย โอ้ย ก็สิตกตาย้านโพด เอาตกใจพร้อมกัน ผวา ปาด อ้อย เหมือนสุพลเอาโลด ผวา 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 โอ้ย คันครูบอกว่าฝนตกฟ้าผ่าฟ้าร้อง ให้ทุกคนทำหน้าที่ของตนเอง แต่ทำพร้อมกัน รับทราบ ห้ามละเมิดสิทธิหน้าที่ของคนอื่นโดยเด็ดขาด พร้อม ตั้งสติให้ดี เมื่อคืนฉันนอนอยู่บ้าน อีกไม่นานแล้วฝนก็ตกลงมา พอไม่นานแล้วได้ยินเสียงฟ้าผ่า ไม่นานนั้น ครูบอกว่าหยังว่างั้น ฟ้าผ่า ซุมนี้คือบ้า ฮะ เขายกก่อน เจ้าของบ่เฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของ เขาเลยเอาไปแหลกเลย ซุมนี้ก็สวดลวด ถ้าให้เขาอ้าซะเกินจะคอยตับ เอาไหม ตั้งสติให้ดี เมื่อคืนฉันนอนอยู่บ้าน อีกไม่นานแล้วฝนก็ตกลงมา พอไม่นานฟ้าก็ร้องตามมา ไม่นานได้ยินเสียงฟ้าผ่า ฟ้าร้องตามมา จะนอนผวาทุกคืน ฝนตกฟ้าผ่าฟ้าร้อง ฝนตกฟ้าผ่าฟ้าร้อง ดังกึกก้องทำให้ฉันต้องตื่น อะ ฝนตก ฝนตกละฟ้าร้องทั้งคืน ฝนตกละฟ้าร้องทั้งคืน ทำให้ฉันต้องตื่น ผวาผวัง ทำให้ฉันต้องตื่น ผวาผวัง ฝนตก ฝนตก ฟ้าร้อง ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า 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 ฝนตก ฝนตก ฟ้าร้อง ฟ้าร้อง ฝนตก ฟ้าผ่า ฟ้าผ่า ฝนตก ฟ้าผ่า ฟ้าร้อง ก็ไม่ได้แดกเขาดอก เริ่มสติดีแล้วคุณครูเชื่อแล้วล่ะว่าพวกเราจะสามารถเข้าไปในป่าได้เอาอย่างนี้แล้วกันให้แต่ละแถวนับ1 2 1 2ไปจนถึงคนสุดท้ายแต่ละแถวนับ ถึงคนสุดท้ายแล้วหรือยังและใครนับหนึ่งชูมือสูงสูงนับหนึ่งชูมือสูงสูงนับหนึ่งชูมือขึ้นนับหนึ่งชูมือขึ้น นับหนึ่งเอามือลงนับสองชูมือขึ้น นับสอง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 เอามือลงนับสามนับสาม ยังพ่ออยู่อ่ะ เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ใครที่นับหนึ่งทั้งหมดกับหลังหัน ทั้งหนึ่งนับหนึ่งกับหลังหันกับหลังหัน หันไปแล้วเจออะไรลูก โอ้ยจะไหนจะว่าเจอผี หันไปแล้วก็เจอคนหล่อคนสวยสักตัว ไหนใครหันมาแล้วไม่เจอใคร มีไหม ไม่เจอใครเลยเหรอลูก
ตอนนี้เป็นกิจกรรม
ฮะ
การ ละลายพฤติกรรมของลูกเสือยุวกาชาดและเนตรนารีในหอประชุมอยู่ สักครู่หนึ่งจะมีการผจญภัยครับเดี๋ยวติดตามผมมาครับ
ฮะ
หลังจากออกจากหอประชุมแล้วก็จะมีการผจญภัย
ไป เขามีครูเหมือนแล้วเท้า
สักครู่หนึ่งติดตามมานะครับ
โอ้นี่ไงนี่ไง
แน่ครับ แล้วผมกลับกล้องให้ดู
โอ้ย ว้าว ครูไม่ได้ให้เอา ยังมีไหมใครยังขาดคู่อีก ฮะ ดูไม่มีคู่เหรอลูก ไหนใครที่ว่างหันหน้าเข้าหากันดูสิโอ้ ลูกข่อยบ่มีครูมา พระเอก ว้ายมึงนั่งลงว่าสัน โอ้นั่นเด็นั่นเด็นั่นเด็ตาตีตีมาน่ะ มาคู่กับเพื่อนหน่อยลูก เธอเป็นไม่ยิ่งเธออย่าไปพูด มาพี่มาพี่ไอ้พ่อไส้มาหา สุภาพบุรุษครับ เฮ้ยเอาตรงนี้เอาตรงนี้ อ่ะหันหน้าเข้าหาคู่ตัวเอง ฮะ นี่เด็กมาคู่น้องนี่เด็กบังลาเป็นคู่อ้ายเพื่อนไหนเร็ว สู้เขาได้หน่อยนะถึงตัวน้อยก็100% นี่แม่อ้ายไหม ดูแลน้องด้วย เอาคนที่อยู่ข้างหน้าเราเขาคือเพื่อนรักเราลูกแสดงความรักที่มีต่อเพื่อนด้วยกอดไหล่เบาๆโอบไหล่เบาๆเฮ้ย อย่าเห็นลูกคนเด้อ เอาหอมหน้าผากหนึ่งครั้ง หมดเวลาเป็นเพื่อนรักกันแล้วล่ะต่อไปคนที่อยู่ข้างหน้าโอ้ยผู้ใดก็ไปจอบตะหมอนจอยๆนั่น ปิดฉาเขาละสิ เอาหมดเวลาเป็นเพื่อนรักกันแล้วต่อไปคนที่อยู่ข้างหน้าเราก็คือศัตรูเรา เฮ้ยยังบอกอนุญาต คุณครูจะให้แข่งขันการแข่งขันเป่ายิงฉุบโดยที่คุณครูจะร้องเพลงที่จุดมังกรทองได้ยินคำว่าที่จุดมังกรทองให้เอาอาวุธลับออกมาสู้กันนะที่เฮ้ยอาวุธลับไม่ได้อยู่ในส่ง เดี๋ยว ซุ่มมึนใหญ่ดิ อาวุธลับคือค้อนกรรไกรแล้วก็กระดาษรับทราบ ขณะที่คุณครูร้องเพลงให้ปรบมือเป็นจังหวะไปด้วยได้ยินคำว่าที่จุดมังกรทองอาวุธลับออกทันทีนะพร้อมมาก่อนมาก่อนมาก่อนทองมีเงินมีทองตลอดปี ใครได้มังกรจะโชคดีเป็นสง่าราศี ที่จุดมังกรทอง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  เอาขอดูมือคนชนะหน่อยคนชนะชูมือสูงสูงโอ้โห ชนะมือลงไหนใครเสมอกันมีไหมเสมอกันในการแข่งขันแต่ละแมตช์ห้ามเสมอสู้กันมาเดี๋ยวนี้1 2 3 2 3 2 3 2 3ไหนใครแพ้ลูกคนแพ้ยกมือสูงสูงไม่ต้องอายแล้วก็ไม่ต้องเสียใจด้วยเพราะว่ารอบนี้คุณครูยังไม่เอา เอาสองรอบต่อไปนี้เอาจริงทางนั้นตั้งสติให้ดีเพราะมังกรมังกรมังกรทองมีเงินมีทองตลอดปี ใครได้มังกรจะโชคดีเป็นสง่าราศี ที่จุดมังกรทอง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  รอบที่สองตามมาติดติดตั้งสติให้ดีพร้อมมังกรมังกรมังกรทอง มีเงินมีทองตลอดปี ใครได้มังกรจะโชคดีเป็นสง่าราศี ที่จุดมังกรทอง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  ไหนใครชนะสองรอบติดต่อสองรอบติดต่อโอ้โหหน้าตาคนจะรู้สดชื่นเหลือเกินเหมือนลมไหนคู่ไหนเสมอกันชนะคนละหนึ่งชนะคนละหนึ่ง รอบนี้สู้ใหม่นะไหนใครแพ้สองรอบนะลูก สองรอบสองรอบติดต่อไม่ต้องอายยกสูงๆเลยไม่ต้องอายแล้วก็ไม่ต้องเสียใจเพราะว่าสองรอบที่ผ่านมาถือว่าเป็นการซ้อมใหญ่ เอารอบนี้รอบเดียวรอบตัดสินใครชนะรอบนี้ถือว่าชนะขาดพร้อมมาคอนมาคอนมาคอนทองเอามีเงินมีทองตลอดปี ใครได้มาคอนจะโชคดีกันสง่าราศี ที่จุดมาคอนทอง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  ไหนใครชนะรอบสุดท้ายเมื่อกี้ชูมือสูงสูงชูมือสูงสูงเว้ยเป็นสะใจเว้ยเอาชี้นิ้วขึ้นไปบนฟ้า ชี้นิ้วขึ้นไปบนฟ้าแล้วยืนขึ้นชี้ลงใส่หน้าผากคนที่แพ้เรา ชี้ลงใส่หน้าผากคนที่แพ้เราว่าตามคุณครูดังๆเฮ้ย ขี่ไล่คักเน่ เออส้มกับแพ้เขา แล้วสิไปเห็นอย่างกิน ชี้ใส่ตัวเองด้วยความภาคภูมิใจเพี้ย เอามือตบหน้าอกเลยเพี้ย คนเก่งเขาอยู่เพี้ย เบิ้ง คนเก่งเขาติดเต้นในเบิ้งอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนเก่งด่าเขาแล้วลุกเดี๋ยวนี้ เก่งไหนยังไม่ลุกเก่งไหนยังลุก เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้คนเก่งคนเก่งนั่งลงไปก่อน คุณครูมีพรีเซนเตอร์ที่จะสาธิตการเต้นอย่างถูกวิธีให้พวกเราดู คนเก่งดูแล้วทำตามนะ พิธีกรวิทยากรค่อยไปไหนหมดเนี่ย เอาไผ่ครับ พี่เฟิร์ส อยู่ อีพรีเซนเตอร์ มันเป็นโชว์วงเล็บและยำหอย โอเค yes เอาไปอีก ฮะ อาจารย์โม อาจารย์โมมา คนเบาก็ได้ไผ่ล่ะ โอ้พี่ตังพี่ตังมา เอาไปอีก ไอ้นัทไอ้นัทมา ฮะ เอาพอออกค่ายพร้อม เอาแบบนี้ก็ได้หรอ ท่านผอครับเสียงเรียกร้องกระซังมันจะไปหาอย่างนั้นอย่าไปหาอย่างทำไม โอ้หากินง่ายไปพอออกค่าย ดูแลไม่อย่างเดียวว่าจะทนมาเอาขอบคุณหลายๆครับ ฮะเอาให้สิตีกองให้เฮ้า ให้คู่ตี หัวมันกับบันไล่เหรอมวย พี่ไผ่ตีกองได้บ่ มาลุกมา ฮะ ไอ้แต่มาไอ้แต่มา ลุกมาก็จัดคู่อยู่นี่มัน